สลามหนึ่งสองสามจ้ามื้อนี้เพื่อนๆสิพาหนีจากความวุ่นวายไปหาความวุ่นวายกว่านะคะพวกเพื่อนค่ะ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวชายแดนนะคะติดกับประเทศปากีสถานนะคะชายแดนของประเทศ Iran นะคะเป็นฝ่าพายุทะเลทรายนะคะแถวนี้พายุทะเลทรายจะหลายนะจะมีให้เห็นประจำนะคะ มื้อนี้อยู่บ้านนะเป็นวันศุกร์ก็อัดเสียงอัดหยังนะข้างบ้านนะก็ต้องสิเปิดเพลงมาน้องมาแนงอีหยังดังคุยกันเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันศุกร์เนาะเสียงคนดังก็สิดังจักหน่อยก็สิดังสู่เสียงสั่นบ่ได้นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะข่อยอยากกินตำบักหุ่งนะในระหว่างการท่องเที่ยวอยู่นะคะข่อยสิพาไปเก็บบักหุ่งแต่ว่า เป็นหยังคือมาเก็บในป่ากล้วยแบบนี้พี่น้อง บังเอิญนะคะได้ยินข่าวว่าแถวนี้นะไม่มีบักหุ่งวันเถาะบาก็เลยเข้ามาป่ากล้วย <laughs> งงบ่สูอย่าฝ่างงใจเย็นๆนะคะ มาป่ากล้วยนะคะสะออนกล้วยค่ะอยู่ Iran มาหลายปีก็บ่เคยเห็นกล้วย ไปถามชาวบ้านแถวนี้นะคะ ว่ามองใดนะคะที่มีบักฮุงหรือมะละกอขายนั่นเองนะเขาก็บอกว่าให้มาถามในสวนนี้นะคะดิฉันก็เลยมาถามเจ้าของสวนนั่นเองจ้าหญิง
อยู่ป่ากล้วย มาเฮ็ดหยังอยู่ป่ากล้วยแหมสู แหน่ โคตรพ่อโคตรแม่กล้วยหลายคักหลายแน่ โอ้ยเบิ่งพู้นน่ะหลายเอเคอร์เลย เยอะมากเยอะมากอู้ป่ากล้วยป่ากล้วยสะออน อยู่ Iran โดนบ่เคยเห็นป่ากล้วย เห็นแต่ต้นสองต้นนะอันนี้แบบว่าเป็นป่าเลยนะ อู้กว้างใหญ่ไพศาลอีหลีแบบ สุดลูกหูลูกตามาก กำลังติดหน่วยติดหยัง เห็นฉันเห็นบวบไทยว่าหันแวบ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 ว่าซั่น เราสีเบิ่งพ่อใหญ่
จ้าพ่อชาวบ้านแถวนี้นะคะเราบอกว่าสวนนี้นะคะมีมะละกอประสันว่าก็เลยมาถามพ่อใหญ่เราก็เลยพามาเก็บมะละกอนะคะ เบิ่งปุ่นนะดีใจหลายหน้าบานคักเลยคอยบัดนี้พ่อใหญ่แล้วก็พามาเก็บบักฮุงนะคะบักฮุงนี่ก็ มาสอยเอาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆวันทอว่าหน่วยใดน้อยๆ เฮาก็บ่เอาพ่อใหญ่แล้วก็สงสัยนะว่าเอาหน่วยน้อยบ่กินแต่ว่าซั่นหน่วยน้อยบ่ทันได้แก่ซั่นดอกว่ามันขมซั่นดอกพ่อใหญ่เลยว่าแถวบ้านข่อยกินแต่สุกๆเด้อว่าซั่นก็เลยเออแถวเมืองไทยเขาก็กินส้มตำ ปะพยาสลัดว่าซั่นซอยไปซอยมานะคะตกฟาดใส่กล้องข่อยนะคะเกือบแม่นหัวแตกบางเนี่ยพูดนะ โอ้ตายแล้วนะคะพี่น้องเอ้ยต่อไปนะคะก็สิมีคลิปท่องเที่ยวนะคะของประเทศ Iran น่าตื่นตาตื่นใจและก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็สิพยายามลงคลิปนะบังเอิญว่าคลิปดองไว้เยอะมากนะคะคลิปแบบมีเที่ยวทะเลทรายเที่ยวภูเขาไฟเที่ยวน้ำตกโน่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะโอ้ผักกระถินผักกระถินบ้านข่อยเอิ้นผักเกษตร มีฮอดบวบไทยนะคะข่อยเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถเว้าอยู่เรื่องนี้แล้วกระโดดไปเรื่องนั้นได้นะเก่งหลายนะคะเรื่องเว้าไปทั่วไปทีบนี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันและข่อยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะไม่ว่าผู้ใดสิท้อแท้ จังใดก็แล้วแต่นะคะเฮาก็สิเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ เอาชนะใจตัวเองให้มันได้นะชนะใจผู้อื่น บ่ใช่ปัญหาสร้างหัวมันนะบ่ชนะก็อย่าหัวมันบ่ต้องไปสนใจเอาชนะใจเจ้าของแล้วก็ดำเนินชีวิตให้มีความสุขนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ ตามนั่นจ้าหญิง หลังจากนั้นนะคะก็ได้เก็บบรรยากาศยามคงยามค่ำไปแล้วก็ได้บักฮุงมาหลายเติบนะคะบักฮุงนี่นะคะพ่อใหญ่เราก็ถามเรานะว่าอันเท่าใดว่าซั่นแล้วว่าบ่เอาดอกนะคะบักฮุงนี่มันเป็นบักฮุงของพระเจ้าพระเจ้าให้มานะคะมันเกิดขึ้น พระเจ้าให้มาอิหยังประมาณนี้นะนะคะเราก็เลยบ่เอาเงินนะได้ฮอดหัวปีนะมีหยังก็หอบให้เบิดนะพ่อใหญ่ใจดีหลายเป็นคนใต้นะ ติดชายแดนปากีสถานปุนะมีฮอดปักสีดานะมีฮอดสะดงสะเดาปอกผักกระทงกระถินนะภาคใต้ของอิหร่านนะของหลายนะคะที่คล้ายๆกับเมืองไทยนะคะ มีของเยอะแยะมากมายท้ายนี่นะคะก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe คือเก่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันข่อยก็สิเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอและตลอดไปจ้าทุกคน